แล้วที่สำคัญก็คือว่า เวลาที่เราจะ เชือดสัตว์ ข้อสำคัญก็คือต้องกล่าวนาม ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับก็คือบิสมิลลาห์ อัลลอฮุอักบัร ถ้าเป็นในกรณีที่เราเชือดกุรบาน ก็มี คำพูดที่ท่านนบีพูดไว้บอกว่าอัลลอฮุมมะตะกับบัลมินนีแปลว่าโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ตอบรับกุรบานของฉันอันนี้ด้วย แล้วก็ ที่นบีพูดก็คือครอบครัวของท่านด้วยว่าอะห์ลิบัยตี ที่นบีพูดก็คือเป็นคำที่ เพิ่มขึ้นมาเสริมขึ้นมามันก็มีคำถามว่า เวลาที่เราเชือดกุรบานเนี่ยตามโรงฆ่าสัตว์ ไอ้ผมก็ เข้าใจเหมือนกับที่เราเข้าใจนั่นแหละก็คือว่าเวลาเชือดก็คือกล่าวนามของอัลลอฮ์บิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัรมันก็ถือว่าใช้ได้ เขาก็ อยากจะรู้ว่าไอ้วัว7ตัวนี่มีชื่ออะไรบ้างเอาชื่อคนไปด้วยเขียนชื่อให้เขาไปด้วย คนเชือด ก็อธิบายเขาฟังว่ามันคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นมึงบางจะจำไหวเหรอชื่อตั้ง7คนเนี่ยแล้วก็อีกตั้งหลายตัวบางจะจำไหวเหรอก็บอกเอาแค่นั้นแหละก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าถ้า อัฟดอนเนี่ยเชคอุซัยมีนบอกว่าก็คือให้พูดด้วย อัลลอฮุมมะตะกับบัลมินนีก็คือขออัลลอฮ์ได้โปรดตอบรับการเชือดของฉันและก็ของคนนั้นคนนั้นก็ว่าไป ที่อัฟดอนแต่ถ้าหากว่าบิสมิลลาห์อัลลอฮุอักบัรก็ถือว่า ซอถือว่าฮาลาลกินถือว่าใช้ได้นะครับ